รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียน เหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธา ร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ พี่น้องทางบ้านแล้วก็ ประชาชนที่รับชม นะคะ ที่ไม่ใช่พี่น้องเสื้อแดงด้วยทุกท่าน นะคะ วันนี้เป็นวันที่ มีความสำคัญอีกวันหนึ่ง ในการที่เราจะย่างก้าว เพื่อที่จะหาทางออกประเทศไทย วันนี้มีการเลือกตั้งล่วงหน้า นะคะทั่วประเทศ2 ล้านกว่าคนนะคะ2 ล้านกว่าคนนี่ 2,647,019 คน นะคะ จาก375 เขต แต่ว่าจริงๆก็คือเฉพาะที่เลือกตั้งล่วงหน้านี่ก็คือ154 เขตเท่านั้น ดิฉันก็อยากจะ เรียนพี่น้องว่า ยังเป็นการจัดการที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ต้อง ส่งความสงสารไปถึงกกต.ควรจะทำได้ดีกว่านี้อีกมากค่ะ นะคะควรจะทำได้ดีกว่านี้อีกมากเพราะว่า ดิฉันเสียดายเสียงทุกเสียงของพี่น้องประชาชน 2,600,000 เนี่ย มันเสียหายมาจากการที่ เขาหมดสิทธิ์เพราะเขาไม่รู้ ว่าต้องไปถอนก่อนดังที่เราได้เคยถอนสิทธิ์เดิมแล้ว เสนอใหม่ ว่าจะไปเลือกตั้งที่ใด นะฮะในการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตหรือไม่ ย้ายไปที่ไหน หรือ จะไปใช้สิทธิ์ที่ภูมิลำเนา ในวันเลือกตั้งทั่วไป คนเหล่านี้ถูกเสียสิทธิ์ไปจำนวนมาก เพราะว่าได้ย้ายไปจากที่เดิมอันนี้ก็ เป็นความผิดในชั้นต้นซึ่งเป็นความผิด มากมายอยู่แล้ว มาดูการจัดการเลือกตั้ง นะคะวันนี้ดิฉันไป3พื้นที่ ไปบางกะปิไปเมืองทองธานีแล้วมาที่ปทุมธานี ไปที่เมืองทองธานีก่อนนะคะ อยู่ข้างสระน้ำโอ้โห เป็นพื้นที่ที่ต้องรับคนจำนวนมากนะคะ ในกรุงเทพ มี 1,077,972 คน ที่นนทบุรี ลานจอดรถริมทะเลสาบเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ด 81,569 คน นะฮะ ดังนั้นไปที่นี่ เพราะว่าใกล้บ้าน แล้วก็จำเป็นจะต้องไปต่อที่อื่น ยาวเป็นลำดับไปเลย ก็ ประสบการณ์ที่นี่ก็บอกให้ดิฉันรู้ได้ว่า มันค่อนข้างยากลำบากสำหรับประชาชนไทย และคนจนๆเหลือเกิน ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากับเขาเนี่ย มันยากลำบากเพราะว่า มันไปไกลยากลำบากแล้วมันแน่น แล้วมันหายาก แล้วก็มันสับสนวุ่นวาย การประชาสัมพันธ์ถ้าเทียบกับบางกะปิบางกะปิจะดีกว่า ยังมีป้ายขนาดใหญ่ยังมีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ แต่เมืองทองธานีเนี่ยพื้นที่กว้าง ค่อนข้างสับสน นะคะค่อนข้างสับสน ภาพรวมเอาว่าเดี๋ยวพูดภาพรวมก่อนก็ได้นะคะภาพรวมของการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย ชลบุรีก็มากที่สุดซึ่งประเดี๋ยวท่านอาจจะได้เห็นภาพอินเสิร์ตนะฮะ ที่ชลบุรี 230,000 คนนะฮะนครปฐมก็ยุ่งนิดหน่อย 40,000 นนทบุรี 81,569 ปทุมธานีนี่ 141,366 ที่เด่นไป อยุธยา 80,000 กว่า ภูเก็ต 40,000 กว่า ระยอง 80,000 กว่า สมุทรสาครแสนกว่า สมุทรปราการ ยอดยุ่งเลย 200,000 กว่า เอาดูที่มากๆเหล่านี้ <coughs> แล้วก็ไปดูเฉพาะพื้นที่ ที่เรียนไปที่พูดถึง จุดที่สำคัญนี้ก็คือ ที่นนทบุรีนะคะ ที่ปากเกร็ดขึ้นอยู่กับอำเภอปากเกร็ด ภาพรวมก็คืออะไร เรียนมองว่า สถานที่ที่จัดอย่างกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็เป็นแน่นที่บางกะปิแสนกว่าคน นะคะแสนกว่าคนโรงเรียนวัดสังฆราชาก็ 40,000 กว่า คือการจัดเนี่ย จำนวนคนไม่สอดคล้องกับสถานที่ และไม่สอดคล้องกับการจราจรในกรุงเทพ คือเอาคนจำนวนมากไปอยู่ในที่ที่ จำกัด บางกะปิก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นการจราจรติดขัดมากกว่าจะไปถึงในทุกๆที่ นะคะ ที่นี่ที่ท่านเห็นในภาพนี้ก็คือที่บางกะปิ นะคะที่บางกะปิ บางกะปิก็ใช้ตึกของโรงเรียนที่อยู่ใกล้กัน2โรงเรียน นะนี่ขนาดว่าประชาสัมพันธ์ค่อนข้างดี เสียดายมากที่ฉันไม่ได้เจอกับกกต.ท่านประพันธ์นัยโกวิทเพราะว่าถ้าเจอกับกกต.ก็น่าจะได้มีโอกาสได้พูดคุยอันนี้สถานที่เป็นโรงเรียนสองส่วนนะคะ โรงเรียนส่วนนี้กับโรงเรียนอีกส่วนหนึ่ง นะคะที่เห็นอยู่ก็คือคุณวรวุฒิวิชัยดิษฐ์ ที่ช่วยดูแลคือเราแยกกันนำไปยังจุดใหญ่ๆอย่างที่นี่ก็บางกะปิก็เป็นคุณวรวุฒิวิชัยดิษฐ์ ที่ชลบุรีก็เป็นคุณอารีไกรนารา นะคะ เป็นคุณอารีไกรนารา แล้วก็ ที่เมืองทองธานีจริงๆก็เป็นคุณยศวริศ อันนี้คุณอภิชาติ <laughs> นะคะเสียดายจริงๆเลยไม่ได้เจอด้วยกัน ไม่งั้นจะถามสักหน่อยคิดยังไงถึงอยู่กันแน่นหนา อยู่กันเอาเป็นแน่นกันมากขนาดนี้แล้วท่านก็ไปดูกันแต่เฉพาะที่ บางกะปิเพราะอยู่กรุงเทพ ท่านไม่ได้เลยไปดูว่าสมุทรปราการเนี่ยมันสับสนอลหม่านแค่ไหน ท่านไม่ได้ไปดูที่ นนทบุรี นะคะ คือหลายที่นะฮะรวมทั้งที่อยุธยาปทุมธานี แต่ที่นี่การจัดการดีกว่าที่อื่นสักหน่อยสงสัยจะรู้ว่ามีกกต.ใหญ่ไปเยี่ยม นะฮะก็น่าเสียดายที่ไม่ได้เจอกัน นะ ก็ เราแยกย้ายเพราะเรารู้ว่า ลำพัง แกนนำในพื้นที่ไม่สามารถรับมือกับ เหตุการณ์ที่มีคนจำนวนมากเข้าไปอยู่ได้ นะฮะในที่ที่เดียว เพราะนั้น เจ้าหน้าที่กกต.ในพื้นที่ก็ลำบาก นะฮะก็ทำงานยาก เพราะนั้นประเด็นแรกคือเป็นประเด็นว่า เอาคนจำนวนมากไปอยู่ในพื้นที่จำกัด นะฮะประเด็นที่สองถัดมาก็คือว่าการจัดแบ่งคน การจัดแบ่งคนนะฮะ การจัดแบ่งคนในแต่ละหน่วย การจัดแบ่งคนที่ไม่ลงตัว และทำอย่างฉุกละหุก เราไปดูพื้นที่ตอนเย็น ยังไม่มีอะไรหรือว่าจัดไว้อย่างหนึ่งพอเช้าเนี่ยจะจัดอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องที่แกนนำในพื้นที่และแกนนำส่วนกลางที่ไปดูยากลำบากมาก เพราะฉะนั้นประเด็นที่สองนี่ก็คือแม้กระทั่งการจัดหน่วย และในการจัดหน่วยเนี่ย เราเนี่ยได้ไปลองวัดความเร็วว่าอัตราความเร็วของ เวลามีคนไปเข้าแถวคิวยาว แล้วเนี่ยคนเดินเข้าไปในหน่วยเดินเข้าไปพับไปขอเซ็นชื่อ แล้วก็ตรวจสอบบัตรแล้วก็เขียนซองนี่ต้องมีซองนะคะเพราะเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าเขียนซอง แล้วก็ไปกาแล้วกระทั่งหยอดแล้วเดินออกมาเนี่ย มันจะเร็วที่สุดก็ประมาณ1นาที1นาทีไปถึง3นาทีต่อคน สมมุติว่าถ้าเฉลี่ย2นาทีต่อคน หน่วย1หน่วย2นาทีต่อคน ก็1ชั่วโมง ก็จะมีได้30คน แต่ถ้าทำเร็วกว่านั้นก็อาจจะ40ถึง50คนเอาเดี๋ยวให้ประมาณ40คน40คน1ชั่วโมงได้40คนนะแปลว่าเดินเนี่ย ยัดเข้าไปอัดเข้าไปเลยนะ ปุ๊บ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 เลย ประมาณ1นาทีกว่าๆเอา40นาทีไอ้40คนต่อ1ชั่วโมง จาก2โมงเช้าไปจนถึง3โมงเย็น7ชั่วโมง7ชั่วโมง7 4 28แปลว่าอะไรแปลว่าได้280คนเท่านั้นเอง280คนต่อ1หน่วย นี่คือความเร็ว เพราะฉะนั้นกกต.ฟังดีๆนะ วันที่3เนี่ยท่านก็ต้องพิจารณาท่านหน่วยไหนคนมากขนาดนี้แต่คิดว่าคงไม่ดีเดือดบ้าดีเดือดถึงขนาดนี้นะที่ยืนเข้าแถวยาวตากแดดเปรี้ยงๆนะคะ280คนนี่คืออย่างมากละ นะก็คือคนเข้าคิวตั้งแต่เช้าเลย มาตั้งแต่8โมงนะจนถึงแล้วก็ยืนต่อเรียงแล้วจะทำได้280คนเมื่อบ่าย3โมง แต่ท่านทราบไหมว่าบางหน่วยที่ฉันไปดูแล้วนะ มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ 1,000 คน แล้วมันได้200กว่าแล้วท่านใส่แล้วถ้าเขามา ทั้ง 1,000 คนมา800คนแล้วท่านจะทำอย่างไรเพราะว่า7ชั่วโมงหน่วยนั้นท่านทำได้ ไม่ถึง300คน คือ เข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนนี่ไม่นับเวลาที่มายืนอ่านหานะ นับตั้งแต่เข้าไปพับไปตรวจนะฮะ อย่างนี้ไม่นับนะฮะ อันนี้อาจจะถ่ายในหน่วยที่คนน้อยแต่ที่แทนไปเนี่ยเป็นประเภท 90,000 หรือแสน 200,000 เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นสภาพสวยๆอย่างนี้ฮะอันนี้ไม่ทราบกล้อง DNN เราไปถ่ายที่ไหนโอ้โห สบายเหลือเกินนะฮะแต่ว่าที่ดิฉันไปเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้ ถามว่าแล้วทำไมมันไม่สมดุลล่ะทำไมคุณไม่จับแยกนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดสรรไม่ใช่แต่เฉพาะคนลงไปในเขต คนลงไปในหน่วยก็ต้องแก้ไข ปัญหาที่เราเจอเนี่ยนะก็นี่เรื่องการจัดคน นะฮะสอง การบริหารจัดการ อื่นๆเกี่ยวกับเอกสาร การจัดการบริหารจัดการเกี่ยวกับเอกสาร เราพบว่า การเตรียมการก็เจ้าหน้าที่กกต.ไม่เข้าใจ ดังเช่นฉันไปเจอที่เมืองทองธานี เขามาร้องเรียนก็เข้าไปตรวจสอบ ท่านก็ดีนะท่านก็ยอมรับ คืองานมันเยอะ ไอ้เจ้าหน้าที่กกต.ในพื้นที่ในหน่วยทำงานไม่ไหวก็ไปเชิญกกต.กลาง แต่งเครื่องแบบสีกากีอย่างสวยเลย สองท่านให้มาช่วย เต็นท์นั้นเป็นเต็นท์ ที่ปากเกร็ดที่เมืองทองธานีแต่เป็นเต็นท์ที่คนมาลงทะเบียนมาจากกรุงเทพมหานคร พี่น้องก็เข้าใจว่ากรุงเทพมหานครมี33เขตนะ หมายความว่าคนกรุงเทพ33เขต อาจจะมีจำนวนหนึ่ง ขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรื่องเลือกตั้งล่วงหน้าที่นนทบุรีที่ปากเกร็ด ดังนั้นหมายความว่า เขาก็จะต้องบอกว่าเต็นท์นี้ มาจากเขตกรุงเทพ1ถึง16เต็นท์นี้จาก17ถึง22เต็นท์นี้23ถึง33นี่ยกตัวอย่าง ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่กกต.หลักการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าต้องมีซอง แล้วเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบทะเบียนบ้านเก่าที่ภูมิลำเนาเดิมแล้วเขียนหน้าซอง เป็นรหัสไปรษณีย์ว่าเขตอะไรแปลว่าต้องส่งไปให้กกต.เขตนั้นเช่น อาจารย์ธิดา มาจากเขต6ในกรุงเทพไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าที่นนทบุรี ก็ต้องจ่าหน้าว่ามาจากเขต6ก็ต้องส่งคะแนนกลับไปเขต6ส่งคะแนนกลับไปเขต6เขียนที่ข้างหน้าพร้อมรหัส แต่ปรากฏว่าท่านเขียนเนื่องจากเต็นท์นั้นเป็นเต็นท์2ท่านก็เขียนเขต2หมดเลย คือจ่าหน้าผิดหมด เป็นจำนวนไม่ใช่น้อย คนของเราก็ไปดู แล้วก็ขอ เดียนก็ถามเขาเจ้าหน้าที่กกต.พื้นที่บอกว่าไม่ใช่ความผิดเขาเพราะคนเขียนเป็นกกต.กลางท่านรับไปด้วยนะ เจ้าหน้าที่กกต.กลางซึ่งเป็นสาวน้อยน่ารักก็บอกว่าหนูมาประชาสัมพันธ์แล้วเขาให้มาช่วยหนูยังไม่ทันเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นกกต.ท่านต้องอธิบาย นะคะว่าเจ้าหน้าที่ของท่านในทุกระดับ รวมทั้งกกต.จังหวัดกกต.เขต และกกต.ที่ท่านไปช่วยเหลือเขานั้นต้องเข้าใจทุกขั้นตอน นะคะว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนและเมื่อเอาเป็นอะไรไปอยู่ที่ไหนแล้วอย่าไปทำให้เกิดปัญหา เพราะนั้นมันก็มีความผิดพลาดในเชิงเอกสารบางคนก็ไม่เขียนให้บางคนก็เขียนผิด รวมทั้ง นะคะปัญหาการที่เขาได้ลงทะเบียนเอาใบลงทะเบียนมาให้ดูแล้วแต่ปรากฏว่าหาชื่อไม่พบ แต่ว่ายังมีอีกประเภทหนึ่งชื่อไม่มีก็อยากจะไป ลงคะแนนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น เดียนก็ถึงได้บอกว่าก็เสียใจตรงที่ เรามองว่าคนที่มาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต มันก็จะมีคนสุดขั้วสองด้าน ด้านหนึ่งอาจจะเป็นนักธุรกิจอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพี่น้องคนยากคนจนทหาร นะคะนักเรียนนักศึกษาดังนั้นเสียดายคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชน ที่ถูกกกต.ทำให้เขา ไม่สามารถลงคะแนนเสียงได้ เพราะความบกพร่องสะเพร่าของกกต.นะคะเพราะความบกพร่องสะเพร่าของกกต.ทำให้ พวกเขามีปัญหา คะแนนเขาเสียหาย เรื่องไม่ถอนทะเบียนก็เสียหายเรียนว่าไม่ต่ำกว่า 20% เรื่องการจัดการขณะนี้ คนไปอย่างปากน้ำเนี่ยท่านอยู่ๆท่านก็ย้ายคนอีสานซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกันตรงที่จะต้องไป ลงคะแนนไปอยู่บางปูนู่นไปไกลเขาไม่ไปอะค่ะก็ไปไม่ไหว พี่น้องคนที่ไปโรงงานเขาก็นึกว่ามาด้วยกันเพราะว่าพี่น้องเขาบอกอยู่ตรงนี้อ้าวพอตอนเช้าเปลี่ยนละนี่ยกตัวอย่าง เรียนว่าไม่ต่ำกว่าอีก 20% เพราะฉะนั้นเรียนว่ารวมๆแล้วนะเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้นะ อาจจะมีคนไปใช้สิทธิ์ ไม่น่าจะเกิน 50-60% เพราะมีปัญหา จากการบริหารจัดการของกกต.ท่านเป็นกกต.มาหลายรอบแล้วนะคะคมช.ก็มาต่อเราก็ไม่อยากจะพูดนะ ว่า คณะคมช.ที่มาจากรัฐประหารเนี่ย เป็นคนแต่งตั้งท่าน เรียนไม่อยากจะพูดตรงนี้เพราะเรา คิดว่าเอาละท่านทำเราก็อยากจะสนับสนุน แต่ว่าท่านก็มีประสบการณ์พอสมควร เรียนจึงอยากจะเรียกร้องว่า ในการเลือกตั้งครั้งวันที่3ขอให้ท่านกรุณาจัดการบริหารจัดการ แบบเป็นมืออาชีพหน่อย นะคะเพื่อที่จะทำให้ มันเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งนี้มันมีปัญหาเลือกตั้งล่วงหน้า เสียหายเป็นล้านเสียง แต่เรียนทราบอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ของท่านขณะนี้ที่ไปทำงานล้านกว่าคน ก็จะมีปัญหา ที่ไม่สามารถไปลงคะแนนได้เพราะถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในสถานที่ที่ทำงานเช่นกลุ่มตำรวจกลุ่มครูกลุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ แล้วเรียนขอแนะนำว่า เจ้าหน้าที่ในหน่วย เรียนไปพบวันนี้ที่ปทุมธานีเป็นนักศึกษา มหาลัยธรรมศาสตร์ ชอบมากค่ะ ชอบมากๆเลย ประการแรกดีกับนักศึกษาเองเขาจะได้มาฝึกทำงานสัมผัสกับประชาชน ประการที่สอง เราค่อนข้างเชื่อมั่นว่า เขาสามารถจะแก้ปัญหาได้ ดีพอสมควร ได้ดีพอสมควรและน่าจะ ยังใสซื่อบริสุทธิ์การที่จะไปทำให้ มีปัญหาในหน่วยนี้น่าจะยากดังนั้นต้องขอปรบมือให้กับตรงเทศบาลนะฮะตรงนั้นเป็นคลองหลวง ว่าขอให้ที่อื่นเอาเยี่ยงอย่าง ที่ไหนมีนักศึกษาราชภัฏ มีนิสิตมีนักศึกษา ไปจัดการได้ขอให้เข้าไปช่วยทำงานในหน่วย เป็นการดีทั้งสองข้างเยาวชนก็ดีประชาชนก็ดีพรรคการเมืองก็ดี อีกอย่างหนึ่งวันนี้ เหตุใดท่านจึงไม่มีตัวแทนพรรคการเมืองในหน่วยเลย นะคะแล้วดิฉันอยากจะเรียนว่า ดิฉันขอเรียกร้องนะ เมื่อกี้ขณะนี้เนี่ยเราต้องส่งคนไปดูที่ลพบุรีโรงพักลพบุรีเพราะว่ามันมีกล่องที่ไปนอนแอ่งแมงรออยู่ ก็เลยทำให้คนเสื้อแดงลพบุรีต้องไปนอนเฝ้าแล้วล่ะ นะคะ เราจะยกตัวอย่างปัญหาว่าเขตดินแดง เจ้าหน้าที่เขตยึดใบนับคะแนน มีการยึดบัตรนปช.และ ตรวจสอบและมีการแจ้งความกัน เขตบางเขน บอกว่าให้อยู่ข้างนอก ให้นับในใจ ห้ามใช้กระดาษ ยึดกระดาษนับของเราไป นะฮะ สมุทรปราการนี่มีปัญหามากห้วยขวาง ก็มีปัญหาราชบูรณะเรากำลังตรวจสอบอยู่จดทะเบียน119คนแต่นับจริงนับไปตอนเย็นนั่นก็400กว่าแล้ว ทำไมมันมากกว่าที่ลงทะเบียนเยอะ ภูเก็ตผู้อำนวยการของกกต.นี่ไล่นปช.ออกจากศาลาประชาคมที่เลือกตั้ง นะคะ บุรีรัมย์เจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งปิดซองเอง หย่อนตู้เอง ร้อยเอ็ดเนี่ย มีทหารจากค่าย ไปตั้งหลายคันรถ ไม่มีชื่อ ว่าจะต้องลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า แต่ ไปลงได้ คือผู้ลงทะเบียนที่นั่นนะมันมี300กว่าคนน่ะ แล้วอยู่ๆมีทหารไปหลายคันรถเนี่ยใครๆก็รู้ ที่เลย ก็มีทหารเอากำลังไป175นายมีชื่อแต่ดิฉันไม่พูดละ เอาไป ขอให้ลงบังคับให้ลง ก็มีคนสงสัยว่าถ้าทหาร ขน คนไปหน่วยเลือกตั้ง มีปัญหาไหม เพราะว่าถ้าประชาชน ขนคนใส่ รถบรรทุกไปหน่วยเลือกตั้งมีปัญหาแน่นอน นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คร่าวๆ ที่เล่าให้ฟังว่า มันมีเรื่องที่เราจะต้องติดตาม นะเช่นคืนนี้เนี่ย ก็จะต้องมีการเฝ้าในบางพื้นที่แล้วล่ะ แต่ขณะนี้เนื่องจากพี่น้องเรา เป็นชาวบ้าน แทนที่เราจะได้นับคะแนนไว บางพื้นที่ก็
พี่ป้าน้าอายังนับคะแนนอยู่ไม่แล้วทั้งที่ คือความจริงเราก็มีที่ให้นับ แต่บางท่านไม่ถนัดท่านอยากจะกาแบบของท่าน นี่จึงเป็นประสบการณ์ใหม่ของการนับคนนะฮะของนปช. จึงทำให้ตัวเลขของเราบางทีขึ้นช้า หรือบางสถานที่นี่ยังมาไม่ได้ด้วยเหตุผลบางประการของการที่ต้องไปประชุม แล้วนับหัวเพราะกลัวผิดนะฮะหรือส่งผิดที่ บางคนก็คิดว่าส่งไป Asia Update บางคนก็คิดว่าส่งไปพรรค เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายอย่าสับสน นับคนที่มาเนี่ยส่งมานปช.ส่วนกลาง บางพื้นที่เช่นจังหวัดโคราช จังหวัดขอนแก่น และสุรินทร์บางพื้นที่4เขต ท่านอย่าสับสนท่านกำลังทำงานของประเทศชาติประชาชน ไม่ใช่งานของส่วนตัวใครๆนะคะเพราะฉะนั้นหรือว่าอาจจะ ส่งผิดนะคะเพราะฉะนั้นท่านนับแล้ว อย่าเพิ่ง รอตรวจสอบหลายรอบเพราะว่า ไม่มีปัญหาส่งมาเลยนะคะส่งมาที่นปช.ส่วนกลางเดี๋ยวครึ่งหลังเรามาพบกันอีกครึ่งหนึ่งค่ะ